ชินคังเซ็นโก เดี๋ยวเราไปดู ว่า โอมากาเสะคนจะเต็มหรือยังค่ะ ทางนี้นะคะหน้าท็อป เฮ้ยยังมีว่างอยู่นะ ว้ายได้กินแล้ว Standing sushi bar นี่ไงราคาเริ่มต้น ยี่สิบบาท สแกน คิว อาร์ code ได้เลย